สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีค่
วันนี้
สวัสดีคร
ะ
นักัเรียนของเรานะครับ
บ
ก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนนะฮะไม่รู้ว่าติดโควิดกันหรือเปล่า วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์ป .5 นะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสถานะไปแล้วของสารวันนี้เราก็มาต่อนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือเราเรียนเรื่องการ ระเหยไปแล้ว เอาน้ำแข็งมาละลายแล้วนะครับ เหลือด้านนี้นะครับก็คือการควบแน่นกับการแข็งตัว ดูซิว่าการควบแน่นกับการแข็งตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราเอาการแข็งตัวมาก่อนเลยนะครับ รู้จักการแข็งตัวไหมครับ เด็กชายเทรู้จักการแข็งตัวไหมครับ
รู้ครับ
เป็นยังไงครับ
มันจะแข็งครับ
อะไรแข็งครับ
น้ำแข็งไปแช่ตู้เย็นมันจะแข็งครับ
อ๋อน้ำแข็ง
ครับ
ไปแช่ตู้เย็นมันก็แข็ง
ใช่ครับ
แล้วก่อนที่เป็นน้ำแข็งมันเป็นอะไรก่อนครับ
เป็นน้ำครับ
เป็นน้ำข้าง แล้วอะไรน้องแป้งเคยเห็นอะไรที่แข็งตัวบ้างครับ
กระดูก
กระดูกมันเป็นยังไงครับ
มันแข็งอะครูป้อ
อ๋อมันแข็งมันแข็งครู เอ้ยเด็กชายหนึ่งครับ อะไรแข็งตัวบ้างครับ
หัวครับ
หัวทำไมหัวถึงแข็งครับ
หัวแข็งครับเนี่ย
อ๋อเอาไว้โขกบอลใช่ไหมครับจริงๆอ่ะการแข็งตัวคืออะไรนะครับ การแข็งตัวก็คือปกติสารเนี่ยถ้ามี3สถานะเนาะมันจะเปลี่ยนแปลงจากของเหลวกลายมาเป็นของแข็งอย่างเช่นน้ำในสภาวะปกติหรืออุณหภูมิห้อง มันจะกลายเป็นของเหลว แต่ถ้าเราทำให้อุณหภูมิเป็นยังไง ลดลง ถ้าอุณหภูมิลดลงต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง มันจะกลายเป็นของแข็งทันทีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่น้ำอย่างเดียวรู้จักนี่ไหมครับ มันคืออะไรครับ
เทียนหลวงพ่อค่
เทียนครับ
เทียนครับเทียนเนี่ยปกติในห้องเราเป็นของแข็งของเหลวหรือก๊าซ
ะ แข็ง
ฮะ
เหลว
แข็ง
เหลว
ทำไมถึงเป็นของแข็งเพราะ
มันแข็ง
ถูกต้องมันแข็ง นะครับ มันแข็งมันมีโมเลกุลเป็นยังไงเรียงชิดติดกันจำครับแรกเลยไหม
มันแน่นมันแน่นครู
มันแน่นมันแข็ง เราทำให้เป็นของเหลวทำยังไง
เอาไปต้ม
เอาไปต้มก็ได้ หรือเอาไปให้อะไรให้ความ
ความร้อน
คือการเพิ่ม
อุณหภู
อุณหภูมิแล้วจากของแข็งจะกลายเป็น
มิ เหลว
ของเหลว และอยากให้ของเหลวกลับมาเป็นของแข็งทำยังไง
เอาไปแช่แข็ง
เอาไปแช่แข็งแต่ถ้าเป็นเทียนนะครับ เราก็สามารถทำได้ง่ายๆ ก็คือวางไว้ในอุณหภูมิห้องมันก็แข็งแล้ว เทียนเนี่ยอุณหภูมิจุดหลอมเหลวเนี่ยประมาณ46องศา
น้อยจัง
นิดเดียวมันก็สามารถที่จะ เกิดความร้อนได้แล้ว แต่จุดเดือดเลยนะให้มันเดือดกลายเป็นไฟเนี่ยนะครับ ประมาณ150องศา แต่ปกติแล้วไอ้พวกนี้มันจะสามารถเป็นไฟได้ง่ายมาก เพราะว่ามันมีส่วนของขี้ผึ้งส่วนของเนี่ยจะเป็นไขมัน ซึ่งไขมันเนี่ยจะสามารถที่จะจุดติดไฟได้ง่ายเนาะแล้วก็มีเรื่องเพิ่งเกิดขึ้น จำได้ไหมเรื่องอะไรเนี่ยเพิ่ง 2-3 วันมาเนี่ย
ไฟไหม้ครับ
ไฟไหม้
ทำไมเกิดไฟไหม้เพราะอะไร
มันร้อน นะคะ
มันร้อน ทำไมคิดว่ามันร้อนครับ
มีคนไปเผาครับ
มีคนไปเผา
ในข่าวเขาบอกว่ามีอะไรรั่วน้ำมัน
ใช่ มันเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งนะที่เป็นน้ำมัน มาดูใกล้ๆเดี๋ยวจะให้เทนเล่นดีกว่า เทนเคยเล่นไฟไหมครับ ขอ ไปเช็คหน่อยครับอ้าวเด็กชายเทนครับ
ครับผม
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
วันนี้ครูจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าอันนี้เป็นสารเคมีที่เกิดขึ้นที่ปทุมธานีที่เกิดจากการไหม้เนาะมันเป็นสารเคมีชนิด
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการนะครับอ้าว
โรงงานกิ่งแก้วอะครูป้อ
จริงๆแล้วที่โรงงานกิ่งแก้วนะครับมันเป็นสารเคมีเหลวเริ่มแรกนะครับดูสถานะเนาะจากของแข็งครูจะทำให้เป็นของเหลววิธีการก็คือการเพิ่มอุณหภูมิตอนนี้หลอมเหลวยังครับ
ยังเลย
หลอมเหลวยัง
ยังอะ
ยังไม่ละลายเลยครับ
เห็นไหมเห็นไหมมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเทมาดูใกล้ๆครับเด็กชายเทได้เด็กชายเทระวัง พอหลอมเหลว
ละลายแล้วครับ
พอหลอมเหลวมากเข้าอันนี้จุดหลอมเหลวประมาณเมื่อกี้บอกประมาณ40องศามันก็ละลายเป็นของเหลวแล้วเนาะ
ครับมัน
ก็
ครับ
เลยครับมันล้น
มันเป็นน้ำ
เป็นยัง
ครับมันล้นครับ
แล้วมันเป็นน้ำแล้ว
มันล้นเหรอครับ
มันล้นครับ
ทำไมมันล้นได้ครับเนี่ย
มันเยอะ
เยอะครับ
มันเยอะให้มันล้นไปเลยครับ
โอ้ย
ให้มันล้นไปเลยครับให้มันล้นไปเลยชอบเทมา อันนี้เกิดขึ้นที่อะไรนะ
โรงงานกิ่งแก้ว
โรงงานกิ่งแก้วไอสารพวกเนี้ยจริงๆมันไม่ควรที่จะเอาน้ำไปดับเพราะว่าสารพวกนี้มันมี
แก้ว
มันเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถปะทุได้ตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรระวังก็คือถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไม่ควรที่จะน้ำไปดับจริงๆมันมีสารเคมีต่างๆอย่างเช่นเนี่ยที่ติดอยู่ตาม ข้างๆโรงเรียนเนี่ยคือสารเคมีตัวนี้สามารถที่จะคุมเพื่อไม่ให้ก๊าซคาร์บอนไดเพื่อไม่ให้ก๊าซออกซิเจนเข้าไปทำปฏิกิริยาได้มันก็เกิดการดับขึ้นแต่ไอตัวเนี้ยที่น้องพอตายเนี่ย เขาไม่รู้เขาเอาน้ำไปดับดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้สารเคมีละลายแล้วเห็นไหมแต่สารเคมียังไม่ลุกเป็นไฟเนาะตอนที่น้องพอสไปเนี่ยมันเริ่มที่จะลุกเป็นไฟ ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำยังไงครับ
อย่างนี้ได้ไหม
เอาน้ำไปดับไฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่าพึ่ง
อย่างนี้ได้ไหม
ฮะเอาปุ๊บเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาทั้งช้อนเลย
โอ้เดี๋ยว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 
อย่าพึ่งตอนนี้ยังไม่ปะทุเป็นไฟยังไม่ปะทุเป็นไฟ
ครูป้าเอาครูบอยไม่น่ะ
กลัวครับ
ยังไม่เป็นไรครับเอา
เอาครูบอยไม่น่ะ
เร็ว ไม่
กลัวครับ
อ่ะ พร้อมนะครับ
กลัวครับ
พร้อมนะครับ น้องนี่คือน้องพอสน้องพอสนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้องพอสไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
น้องพอสเอาอะไรไปดับ
น้ำครับ
เอาน้ำไปดับไฟนะครับดูครับจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย
ดูนะครับดูนะครับ เนี่ย
พัดลมครับครู
พ่อคุณพ่อ
เนี่ย
ไม่นะ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเอาน้ำไปดับกับสารเคมี การเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
ไฟ
การปะทุ
ลุก
ผักบุ้งไฟแดงเลยคุณพ่อ
นะครับเหมือนกับพอปุ้งไฟแดงเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าสารเคมีนั้นเป็นอะไรเราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับจริงๆอ่ะการที่จะเป็นนักผจญเพลิงเนี่ยมันต้องผ่านคอร์สก่อนนะมันต้องไม่ใช่จิตอาสาอย่างเดียวสามารถที่จะไปได้สุดท้ายทำยังไงถึงของเหลวจะแข็งตัว
ให้มันเย็น
เย็นเนี่ยลดอุณหภูมิเมื่อกี้นี้นะครับมันร้อนตอนนี้เป็นไงครับ เย็นแล้ว กลายเป็นอะไรแล้ว
เป็นของแข็ง
เป็นของแข็ง
ของแข็งไปแล้วนะครับ
แล้ว
ตอนนี้เป็นของนุ่มครับ
ซึ่ <laughs> งสารแต่ละชนิดก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวที่เป็นยังไงไม่เท่ากันอย่างเช่นเหล็กเนี่ยโอ้โหกว่าจะให้เป็นของเหลวทำได้ไหม
นานนะ
ทำยาก
นานนะ
ทำยากครับต้องทำยังไง
เอาไปต้ม
ใช้อุณหภูมินะครับประมาณ
มุมสูงมาก
โอ้โหประมาณ 1,000 ประมาณ 2,000 องศาก็คือให้ความร้อนอัดเข้าไปอัดเข้าไปจนกว่ามันจะละลายนะครับพวกทองแดงพวกอะไรเนี่ยเช่นครูเทนเนี่ยครูเทนรู้นะเพราะว่าหล่อทองแดงเนี่ยกลายเป็นพระ ใช่ไหมครูเทนนี่ก็จะคือมีความสามารถ
ครูครับน้ำมันแข็งตัวได้ไหมน้ำ
ในการ น้ำมันแข็งตัวได้ครับ
มันเบนซินนะครับ
น้ำมันแข็งตัวได้ครับ
ทำไงครับ
ก็เอาไปแช่เย็นเลยครับ
แช่ช่องฟิตอย่างเงี้ย
แช่ช่องฟิตเย็นแต่ว่าอุณหภูมิต้องลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของมัน
แล้วจุดไฟมันติด
จุดไฟก็ติดครับค่าออกเทนอยู่ที่ประมาณ
เหมือนเดิม
70-80 เนี่ย ไอ้พวกก๊าซพวกนี้ลุกเป็นไฟแล้วไอ้นี่ก็เหมือนกันแป๊บเดียวลุกเป็นไฟ
ตอนเป็นน้ำแข็งก็ลุกเหรอครับ
ตอนเป็นน้ำแข็งไม่ลุกตอนเป็นน้ำแข็งก็จะกลายเป็นเงี้ยเป็นคราบไขมันอย่างเงี้ยเกาะอยู่เคยเห็นไหมที่แบบน้ำมันแล้วมันรั่วไหลตามกลางทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ใช้
ใช่ไฟมันลุกในทะเลด้วยคุณพ่อ
ใช่เขาก็ใช้สารเคมีฉีดเพื่อไม่ให้ไฟลุกถ้าสมมติเอาน้ำไปใส่ไปยังไงโอ้โห
หนู
ท่วม
ดูข่าววันก่อนน่ะ
ใช่นะเพราะฉะนั้น
ท่อ อะไรนะท่อส่งแก๊สมันรั่วในทะเล่อะไฟลุกเลยอะ
ใช เนี่ยก็คือหลักการเดียวกันเนาะถ้ายังไงก็คือระวังเวลาเจอไฟอย่าไม่ใช่เฮ้ยเห็นอยู่ดีๆโหน้ำไปดับเป็นไงครับบึบแบบเมื่อกี้เนี้ยโหขึ้น
บึ้มเลย
ไฟสูงเลย
ไปถึงไหน เพดานเลยเมื่อกี้นี้อ่ะ
นู่นพัดลมดัง
อันนี้เก็บนะ
ดำเลยครับดำเลยครับพัดลมดำเลย
อ่ะมาเรื่องการแข็งตัวก่อน
ครับเจลล้างมือที่เราล้างมือเนี่ยมันติดไฟไหมครับ
เจลล้างมือติดครับ
ที่เราล้างหน้าโรงเรียนนะครับก่อนเข้าโรงเรียน
ติดครับแต่เป็นแอลกอฮอล์แค่ 70% มันติดแป๊บเดียว
อ๋อ
เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยค่าออกเทนก็ไม่เหมือนกันถ้าแอลกอฮอล์เพียวๆอย่างเงี้ยที่ใช้เมื่อกี้เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ประมาณ
แล้วมันร้อนไหมครับ
95% มันก็จะติดไฟเร็วแรงกว่าแต่
อ๋อ
70% ก็ติดได้น้อย
แล้วมันอันตรายไหมครับครูที่เจลเราใช้ทุกวัน
เจลเราใช้ไม่อันตรายครับ
อ๋อครับผม
เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเอทิลแอลกอฮอล์เราเนี่ยสามารถที่จะกินได้มันคือเหล้าขาวนั่นเอง
เอา
เอา
งั้นเทนต้องกินเจลก่อนเข้าห้อง
จริงๆได้กินเจลจริงๆมันคือเหล้าขาวมันคือเอทิลแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มี2อย่างเมทิลกับเอทิลถ้าเมทิลเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับเชื้อเพลิง
ไม่ต้องปั๊มล้างมือปั๊มใส่ปาก
เนี่ยอย่างเงี้ยเมทิลแอลกอฮอล์เนาะส่วนเอทิลแอลกอฮอล์ก็คือแอลกอฮอล์ที่เราใช้กินกัน
มันก็ฆ่าเชื้อเหมือนกัน
มันก็คือเหล้าฆ่าเชื้อเราก็ฆ่าเชื้อในตัวเอง
อ๋อ ครับผม
<laughs> อ่ะต่อไปเมื่อกี้นี้ครูสอนไปแล้วตั้งแต่คาบที่แล้วน้ำแข็งอุณหภูมิกี่องศา
0 องศา
0 องศา
0องศา
ถ้าอยากจะทำให้น้ำ แข็งตัวต้องทำยังไง
แช่ตู้เย็นครับ
เอาแช่ช่องฟรีซครับ
เอาไปลดอุณหภูมิแต่0องศาน้ำแข็ง นะครับไม่เป็นน้ำแข็งไอ้น้ำไม่สามารถที่เป็นน้ำแข็งได้เพราะว่าอุณหภูมิยังไม่สามารถที่จะทำให้ถึงจุดเยือกแข็งจุดเยือกแข็งต้องต่ำกว่า0องศาอ้าวจะทำยังไง
ประมาณเท่าไหร่ครับ -5ได้ไหม
-5ก็ได้ -5 -10ได้ อย่างตู้เย็นน่ะปกติก็ประมาณ -8 มันก็จะแข็งเดียวแต่เราไม่สามารถเอาน้ำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เราดูกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะยกแลบออกมาให้พวกเราดูว่ามันแข็งยังไงนะครับเคยเห็นเขาทำไอติมอย่างนี้ไหม
เคยที่ตลาดนัด
ไอติม
ตลาด
อ่ะ
ปั่นๆน่ะ
นัดครับครูครับ
ตลาดนัดอ่ะ
ตลาดนัดเนี่ยไอติมไปปั่นเนี่ยเขาทำยังไง
หนูเคยเห็นคนแก่ใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไป
เขาเขย่าครับ
แล้วเขย่าด้วย แล้วเป็นไงต่อ
เจ็ดสีครับ
ก็สงสัยเขาเขย่าทำไม
เสียสีด้วย
ใช่ครับ
<laughs> แล้วเป็นยังไงมันก็จะเป็นยังไง
ไม่ใช่ มันจะแข็งอะ
เขย่าครับ
เขย่าแล้วมันก็จะแข็งเลย
เป็นวุ้นวุ้นเป็นวุ้นวุ้น
ใช่ครับ
เป็นวุ้นๆก่อนแล้วมันก็ค่อยๆแข็งตัว แล้วมันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้น
ชอบกินครับผมชอบกิน
ชอบกินใช่วันนี้มาทำให้ดูแต่ว่าถ้าสมมุติเราทำในระบบปิดมันจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเอาแลบที่แบบมองให้เห็นเลยก็คือจะใช้กระจกทั้งหมดแก้วทั้งหมดเลยในการทำไอติมน้ำแข็งนะครับ เขาใส่เกลือเพื่ออะไรนี้น้องแป้งพูดถูกเกลือเนี่ยจะช่วยให้น้ำแข็งเป็นยังไงครับเย็นขึ้นปกติเกลือเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่0
เค็ม
องศาอยู่แล้วถ้ามันเย็นขึ้นอุณหภูมิจะเป็นยังไงครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลง
ลด
ลดลงเพราะว่าน้ำแข็งต้องอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาจริงๆเกลือมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งนั่นคือเค็มถูกต้องนอกจากเค็มแล้วทำอะไรได้อีกเกลือ
สู เค็ม
ทำอาหาร
ใช่ทำอาหารครับ
ทำอาหารได้ครับ
แล้วก็เอาไปย่างปลา อร่อยมากจริงๆเกลือเนี่ยนอกจากจะเค็มแล้วย่างเกลือแล้วเกลือเนี่ยมันจะช่วยดูดความร้อน
อ๋อ
เวลาที่เราเอาปลาไปทอดไม่ใช่เอาปลาไปย่างเกลือมันเป็นยังไงมันจะช่วยดึงน้ำดึงความร้อนเนี่ยออกมาจากสิ่งนั้น
ให้ปลา
งั้นก็เอาเกลือไปดับไฟได้เลยครับ
แต่ เอาเกลือดับไฟไม่ได้ครับเกลือไม่สามารถที่จะดับไฟได้
อ้าวมันดึงความร้อนนะครับ
มันดึงความร้อนก็ยิ่งร้อนใหญ่เลยครับงั้นนะ
ถ้ามันดึงความร้อนเข้าตัวมันนะครับ
แต่การที่มันดึงความร้อนอย่างเดียวไม่พอนะมันดึงความร้อนแต่มันจะทำให้น้ำแข็งเป็นยังไงละลายไวขึ้นแต่ก็แลกมากับอุณหภูมิที่เป็นยังไงลดลงอ้าวมาดูการทดลองของเราดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทดลองโดยใช้เอา เกลือนะครับกับน้ำแข็งผสมกันเสร็จปุ๊บก็จะเอาน้ำผลไม้นะครับที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในขวดอ้าวเทนอยากกินอะไร
โค้กครับ
โค้กอ่ะ
เอาน้ำผลไม้
มีเหล้าขาวครับ
แอลกอฮอล์
เทเอากี่หลอดครับ
เอาหลอดเดียวครับ
เอาหลอดเดียว
เบียร์ครับ
หนึ่งเอากี่หลอดครับ
หนึ่งหลอดครับ
หนึ่งหลอดครับ
เอานมได้ไหมครับ
นมได้ครับนมได้เทนใส่เป๊ปซี่ครับ
ผมเอาสองหลอดเลยผมเอานมด้วย
แป้งเอาอะไรครับน้ำผลไม้
เนี่ย
แป้งน้ำส้มแล้วกันน้ำส้มใส่
น้ำส้ม
ครูหนึ่งเอาน้ำเขียวน้ำเขียว
ว่าเปิดไม่ได้อ่ะ
เอา <laughs> ติดเทนเปิดหน่อยดิ เขาจะใช้เป็นสแตนเลสเพราะว่ามันจะเย็นกว่า
เป็นไว
ใช่เย็นไว้แต่เราเอาแก้วเพราะอะไรเพราะว่าเราอยากให้เห็นนะครับเราเลยต้องแก้อาจจะใช้เวลานานกว่าสแตนเลสสัก 3-5 นาที
อันนี้มันลอย
นะครับแต่โอ้เยอะเกินเยอะเกินเทออกหน่อย
พอดีครับผมว่า
พอดีเหรอครับมันจะลึกเกินเอาออกอีกสักหน่อยได้ไหมฮะ มันเยอะเกิน มันจะล้นมันจะล้น
ใส่อันนี้
เออแบ่งไป
อ้าวเด็กหญิงแป้ง
จ้ะ
จะให้วัดอุณหภูมิน้ำแข็งก่อนนะครับก่อนทำการทดลองดูว่าอุณหภูมิน้ำแข็งเท่าไหร่ เอากล้องภูมิไหม
ใส่ไปเฉยๆเหรอ
ดู
ต้องขูดไหม
เอา ที่ตรงนี้
ติดลบครับ
เอานี่ใช่ไหม
แล้วก่อนจุ่ม
ก่อนจุ่มกี่องศา
จุ่ม
ก่อนจุ่มนะครับ ประมาณ3เกือบ30องศาไปหลังจุ่ม
อืม
อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วเลย โอ้ ลดลงแล้วลดลงแล้ว
กินไม่เฉยๆเหรอ
โอ้ยแทน
ใช่ทิ้งไว้เฉย
แกล้งผมครับครูครับดูของเขาทำดิ
นี่นะ
ผมไม่ได้ใส่เยอะ
มีน้ำเลย
ปวดเทนมันกินน้ำ
ตอนนี้อุณหภูมินะครับ จะถึง0 องศาแล้ว
ครูครับนะครับ
กินอะไรอ่ะ กินอะไรครับ
กินอุปกรณ์ค่ะ
ห้ามกินอุปกรณ์ครับ
เย็นนะครับ
นี่น้ำแข็งเนาะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ นะครับ0 องศานะแป้งดูนะ
ค่ะ
ประมาณ0 องศาไม่1ถึง0เนาะ
ค่ะ
ไม่เกินนี่เนาะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไป แล้วดูว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่ อันนี้เกลือ
พี่เป็นคนถ่าย
เอ้า
แล้วเมื่อกี้ถ่ายป่ะ
เกลือตาย อันนี้เกลือแกงนะครับเกลือแกงนะครับสูตรทางเคมีนะครับ NaCl หรือโซเดียมคลอไรด์เค็มจริงไหม
เค็มครับ
ลองดู
กระดกเลยครับ
ไม่ได้ครับเอาใส่มือครับ
มือเปื้อนครับ
เอา จะได้รู้ว่ามันเกลือจริงไหม
น้ำตาลครับ
ให้เทนลองดูครับ
โอ้เค็มครับ
เป็นไงครับนี่ยังไม่ได้ชิมรู้ได้ไงครับ
ผมกลิ่นนะกลิ่น
แค่ได้กลิ่นก็รู้เลยว่าเค็ม
น่ะ
เก่งขนาดนั้นเลย
ต้องเอาเกลือใส่ในนี้ไหมครับ
ไม่ <laughs> มันจะกินไม่ได้ครับ
เค็มครับครูครับ
เค็มมากไหมฮะ
เค็ม
อ้าวเกลือเค็มนะ อันนี้นะเกลือเค็มนะมา อันนี้อุณหภูมิ0 องศานะครับเสียดายก็มาใส่ครับ อ่ะเอาไอติมมาใส่นะครับมา เอาแค่พอดีพอดีนะครับใส่มากจัดเดี๋ยวจะไม่แข็งเอา
แข็งอยู่แล้วครับ
เด็กชายเทนครับเด็กชายเทนช่วยเลยครับ ช่วยเรียงเลยฮะเอาเรียงสวยๆนะครับ เรียงให้รอบๆเรียงให้รอบๆนม
ผมเอานมครับ
ผมว่ามันลงแน่เลยครับครูครับ
ครับ นาที16แล้วเรามาดูกันดีกว่าใครจะเป็นคนกินคนแรก แป้งเอาสีอะไรครับ
สีส้ม
สีส้ม มาดูกันดีกว่า
นี่เท่าไหร่
สีแห
จัดไป
เราจะดึงออกแล้วนะครับ รออีก30วินาที ดูซิว่าจะเป็นน้ำแข็ง อย่างที่เราบอกหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย เอาโอเคมา เอาน้ำส้มก่อน อันนี้แล้วกันดูนะ ส้มนะครับ
ไม่เห็นครับคุณครู
เห็นไหมเป็นน้ำแข็งแล้วเดี๋ยว ไม่ยอมออก ยังไม่ออก
ไม่ได้เข้ากล้องครับ
เข้าไหม
ไม่เข้าครับ
อ้าว
เอ้ย ผมว่าจุ่มน้ำผมว่าจุ่มน้ำอีก
คุณพ่อไม่จุ่มน้ำเยอะๆอะครับ
น้ำแข็งของ
ของหนู
แป้งครับลองชิมรสชาติดูว่าเป็นยังไงครับ
มันเล็กจังอะ
<laughs> เอาแบบมินิไงแบบมินิไง อันนี้แค่ทดลองแค่ทดลองเป็นไง
โอ้ยอร่อยคุณพ่อ
ต่อไปเทนครับเอาอะไรครับ
เอานมครับ
เอานมเหรอครับ ดูนะครับ นมของเทนนะฮะ
โอ้
นมเทนนะครับ
จุ่มน้ำไม่เยอะครับ
มาเยอะนะ
มาเยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
นมเทนนะครับ นี่หู
ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วน่าเจี๊ยมากเลยอ้าวนมเทนครับ เด็กชายเทนครับ ของเด็กชาย หนึ่งเอาอะไรครับ
เขียวครับ
สีเขียวสีเขียวนะฮะเด็กชายหนึ่งสีเขียวนี่นะครับ
สีเขียวเกลือหกครับ
สีเขียวนะครับ <laughs> เกลือหกหรือเปล่า
เต็มมือเลยครับเมื่อกี้เห็นอยู่
สีเขียวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รอแป๊บนึง
แข็งจัดครับ
แข็งจัดครับแข็งจัดได้แล้วครับนี่ครับสีเขียว
โอ้
โอ้สวยจังเลย
อ้าว
ครับ
ครับอ้าวของภูมิครับเอาอะไรครับ
ส้มครับ
เอาส้มนะฮะ
มันไม่มีกินโค้กเลยอ่ะไม่มีใครกิน
โอ้แข็งป่วย
โค้กไหมโค้ก แล้วกันโค้กแล้วกันเนาะโค้กนะ
กินเค็มเลยครับครูครับ
เกลือมันลงไปครับ เกลือมันลงไปครับ
อู้อร่อยครับ
โค้กครับโค้กนะครับ
บ้านนี้ไม้เสียบลูกชิ้นเก็บมาจากถังขยะปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ซื้อมานะฮะ
ที่แปลกๆ
เดี๋ยว
เจอกินนมเหรอครับ
ไม่เปื้อนไม่เปื้อนครับ โอ้แข็งจัดฮะ
เรา
แต่แก้วนะกินนมเต็มเลยอะผสมผสานเลย
เอา อันที่ไม่เปื้อนมา
แน่นยัง
แน่นเกิน แน่นเกิน
ใหญ่ครับ
ครับมันใหญ่ฮะ โอ้โห ไม่ยอมเลย นะครับอันนี้ไปทำเล่นที่บ้านได้นะฮะนี่ของครูภูมิครับ
เหนียวเลยออกมาเหนียวเลย แซ่บเลย แซ่บปะ
โอเครสชาติโอเคนะครับ สรุปผลการทดลองเป็นน้ำแข็งไหมครับ
เป็นค่ะ
วิธีการทำให้ของเหลวกลายเป็นของแข็งต้อง ทำยังไงลดอุณหภูมิให้ต่ำกว่าจุด
ลดอุณหภูมิ 0
เยือกแข็ง <laughs> ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของสารนั้นอย่างน้ำจุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่0องศาเพราะฉะนั้นครูก็เลยทำให้อุณหภูมิต่ำกว่า0 องศาเมื่อกี้ก็ประมาณ-8ถึง-10องศานะครับแล้วก็ใช้เวลาจนมันเป็นยังไงแข็งตัวนะครับโดยใช้เวลาประมาณจริงๆเนี่ยประมาณ12นาทีนะครับน้ำ
0
ก็จะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแข็งๆนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นไอติมได้ถ้ายังไงก็ไปทำการทดลองที่บ้านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลาสนี้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเกี่ยวกับการควบแน่นนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ
พวกแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบาย
อร่อยมาก